สวัสดีครับ ผมชื่อ เด็กชายนฤพลคุณนามครับ วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่อง โลมาสีชมพูครับ ขอให้ทุกท่านรับชมได้เลยนะครับ ในทะเลลูกโลมากำลังกินนมแม่ มันเอาปากซุบลงไปที่ท้องแม่ แล้วดูดนมอย่างอร่อย ตูม ลูกโลมากระโดดน้ำตามแม่สอน มันสะบัดหางกระโดดขึ้นไปเหนือน้ำ แล้วหายใจเข้าเต็มปอด อากาศดีจัง บรื้นบรื้น เสียงเรือคุ้นหูแล่นผ่านมา พวกโลมารีบว่ายไปใกล้ เพราะบางครั้งชาวประมงจะโยนปลาให้มันกิน หวีดหวีด เสียงโลมาในฝูงดังขึ้น แม่ลูกจึงตามเสียงไป อ้อหอที่นี่มีปลาเยอะแยะเลยจ้า ใช่แล้วจ้ะลูก เพื่อนๆในฝูงส่งเสียงบอกพวกเราไง แม่โลมาบอก ลูกโลมาเห็นโลมาตัวอื่นมีสีสันสดใส แม่จ๋าทำไมหนูตัวดำปิดปีอย่างนี้ล่ะจ๊ะ แม่โลมายิ้มแล้วตอบว่า เมื่อลูกโตขึ้น ผิวของลูกก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูจ้ะ วันหนึ่ง ขณะที่ลูกโลมาว่ายน้ำหาอาหาร เขาก็เห็นบางสิ่ง เอ๊ะนั่นมันตัวอะไรนะ่ะ จะกินได้หรือเปล่านะ อย่ากินนะจ๊ะลูก นั่นคือถุงพลาสติกที่คนทิ้งลงทะเล หากกินเข้าไปแล้วเราก็จะตายนะ พวกโลมาไม่อยากอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้อีกต่อไป เพราะมองทางไหนก็เห็นแต่ขยะ ลูกโลมาพยายามว่ายน้ำหลีกขยะ แต่ทันใดนั้นเองอวนเก่าปากหนึ่งก็มาล้อมพันลูกโลมา แม่จ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย หนูติดอยู่ในนี้หนูต้องตายแน่ๆ ช่วยด้วยจ๋าช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที ในตอนนั้นมีเรือลำหนึ่งแล่นผ่านมาพอดี แม่โลมาจึงกระโดดขึ้นเหนือน้ำเพื่อส่งสัญญาณ เมื่อคนขับเรือเห็นก็รีบดึงอวนออกให้ เจ้าโลมาส่งเสียงหวีดหวีดเพื่อขอบคุณ คนมากมายเห็นการช่วยเหลือลูกโลมาจากในอินเทอร์เน็ต ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวช่วยกันเก็บขยะในทะเล แม่จ๋าแม่จ๋าเราไม่ต้องย้ายไปที่อื่นแล้วนะจ๊ะ แม่โลมายิ้มให้ลูกและบอกว่า ใช่จ้ะ หลายปีผ่านไปลูกโลมาเติบใหญ่ และเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้ว ฝูงโลมาพากันแหวกว่ายในท้องทะเลอย่างมีความสุข นิทานวันนี้จบลงแล้ว ขอบพระคุณครับ ท่านอย่าลืมรักษาความสะอาดไม่ทิ้งอะไรลงไปในแม่น้ำลำคลองนะครับ บ๊ายบายครับ